สวัสดีค่ะ เข้าสู่ อ้าย
มันบ่มีคลื่น
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ อันนี้ก็เพื่อนฉันนะคะ นี่ เขาน่ะ พอไป 4 ปีกลับมาเขาเลี้ยงตั๊กแตนนี่ค่ะ FC นี่ค่ะ ตั๊กแตน โอ้โห ก็เลยบอกว่า ทำไมเธอทำเป็นแท้ เดี๋ยวป้าคำใสจะทำบ้างนะคะ FC โอ้โห ตั๊กแตนนะคะ แต่ยังไม่พร้อมขายนะคะ เพราะว่ามันตัวอ่อนอยู่ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาขายจะบอกนะคะ FC จองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสจะจดไว้ ก็ 500 นะคะ 1 กิโลนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ มาดูตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ โอ้โห ป้าคำใสว่าก้าวไกลเลยนะคะ จากเก็บผักหาหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่หาแล้วหน่อไม้นะคะ เนี่ย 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 โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวป้าคำใสจะตามเขานะคะ แต่คงตามไม่ทันหรอกเนาะ เพราะว่าป้าคำใสไม่มีหญ้านะคะ ต้องมีหญ้าสวนหญ้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ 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 ป้าคำใสก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป แต่ว่าวันนี้มีเวลามากเลย เพราะว่าเห็นแล้วมันตื่นเต้น ตื่นเต้น เห็นไหมคะ FC เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่ค่ะ นู่นค่ะ โอ้โห เพื่อนฉันนะคะ โอ้โห เป็นเถ้าแก่แล้ว ไม่ได้ คือกินอะไรก็แพ้ ป้าคำใสเนาะ นี่ค่ะ ตั๊กแตน โอ้โห เยอะ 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 เยอะมากเลยนะคะ
บอกมาไข่นี่ โอ้ย ความขับที่หยัง ทอดโลด
เห็นตั๊กแตนแล้วหิวนะคะ <laughs> ก็แต่ก่อนเขาก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ แต่ใครแนะนำเนาะเพื่อน
อันนั้นไทยร้อยเอ็ด ไทยร้อยเอ็ดเขาเอามาแต่ร้อยเอ็ดแล้วเขาว่าให้เลี้ยงมันง่าย เลยไปเอามาเบิ่งง่ายอยู่อีหลี
สุดยอดเลยเธอ รายได้แบบว่าไม่ต้องมาดูแลเท่าไหร่ เอาหญ้าเอาอะไรให้กิน
เนี่ย ใบกล้วยนี่
ใบกล้วยก็กินได้นะคะ
ใบกล้วยยวนนี่ มันละค่อนกินฮอดอันก้านถูก
เอาใบอันนั้นไปเอาของเรามากินก็ได้เด้อ ใบกล้วยอะไรนะใบ น่ะนะเอ้ย ใบกล้วยตานีน่ะมันกินอยู่บ่
กินเบิด
โอ้ยเยอะเลยเป็นสวนเลยเธอเอ้ย เนี่ย โอ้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  เต็มไปหมดนะคะ
มันไม่ไข่ไม่กากระโตมากาเหลืองอะไรแม่เสี่ยว
นี่ค่ะนี่ค่ะ FC
เขาทอดโหลดโอ้ย
โอ้ย ป้าคำใสไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย มันเยอะจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆอุ้ย สองคอกนะคะ สองคอก
ก้านมันก็บ่เหลือแล้วก้านมันก็ได้มันก็
สองคอกใหญ่ๆเลยนะคะนี่ค่ะ ตั๊กแตนแต่มันยังไม่ทันใหญ่นะคะนี่มันยังไม่ไข่
มันกำลังลอกครับ
มันไข่ก่อนนะคะ เขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงอุ้ยตั๊กแตน ตั๊กแตนยงโยนะคะ อยู่ในพื้นนี่ก็เยอะนะคะแบบว่าอาหารเขา ก็กินนะคะอุ้ย เนาะถ้านั้นก็ข้าวเนาะ เอาให้กินเลยนะคะนี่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 โอ้ยนี่ค่ะ เขาก็จะกิน โอ้ย ป้าคำใสไม่เคยคิดนะคะว่า คนเราจะเลี้ยงตั๊กแตนเคยเลี้ยงแต่หมูแต่ไก่แต่เป็ด <coughs> อันนี้เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ สุดยอดเลยเพื่อนฉันนี่สุดยอดมากเลย เห็นแต่ใน
ขายลายสุดเอาได้ไม่เชื่อบอกแม่นเชื่ออันนี้ได้เลี้ยงแต่นั้นผู้ใด ปีกายตั้งแต่ปีกายนี่ผู้
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเจ้านี่ แล้วไข่มันนะที่ขายไข่นะเอาไข่มันวางไว้ตรงไหน
นี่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 แม่เสี่ยวนี่มันไข่ใช่ไหมนี่
โอ้โห
ไข่ใส่ทรายนะ ไข่แล้วก็เฮาก็ห่อนเอา อันนี้จะไม่ได้ห่อนเอาเลยอันนี้ป้ามันปล่อยมันออกคนเดียวธรรมชาติของมันเลย แตกงาย่าออกมาแล้วก็ปล่อยอยู่นี่เลย
เห็นไหมคะ FC มาหาเพื่อนก็ได้ความรู้นะคะคิดอยากอยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วก็จะเลี้ยงแบบนี้แหละ
เรียกก็ได้แล้วเขาในอันพญาเต่าค่ะไทยร้อยเอ็ดนะ เขาก็ เลี้ยงอยู่ในนี่ฮั่น เขาเมื่อเอาแต่ร้อยเอ็ดถูกพร้อมมาขาย
เราไม่ไปบ่อลอยอีก
ไป
เนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะพาไปร้อยเอ็ด โอ้ กินเลย อันนี้เยอะเลยเนาะ
อาหารมันหลาน
โอ้ย สบายเจ้าน่ะ ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไข่กาต้องไปล่องอยู่เลยล่ะ เพราะคนขี้
ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหน ทำแบบนี้ล่ะ สบายแล้ว ไม่ต้องขึ้นเขาลงห้วยแล้ว
แบบนี้ล่ะ
นะคะ แบบว่าไม่ต้องไปไหน
ใบไม้นี่ล่ะให้กินนี่
แต่ก่อนเขาก็ไปหาหน่อไม้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปหาหน่อไม้แล้ว สมัยนั้นเราเข้าลุยป่าลุยดงนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงตั๊กแตนแล้วเขาไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็เป็นสาวซะด้วย คือเราไม่ได้ลำบากตรากตรำนะคะ นี่ อุ้ย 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 โอ้ นี่ค่ะ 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 ตั๊กแตนทั้งหมดนะคะ นี่ เป็นเต็มเต็มเลยนะคะ ป้าคำใสถึงกลับบ้านไม่ลงนะคะ ก็มาดูแล้วก็มันสวยงามมาก แล้วก็ โอ้ คงจะเลี้ยงง่ายนะคะ แค่ใบตองแล้วก็หญ้านะคะ มีหญ้าหวานด้วย เดี๋ยวป้าคำใสจะเอาหญ้าหวานมาปลูกไว้
นี่เด้ นี่แม่เสี่ยว นี่หญ้าหวานก็ได้ นี่เด้ นี่ เกี่ยวมาไว้อยู่นี่
นี่ค่ะ หญ้าหวานก็มีนะคะ ก็มีสวนมันบ่
มีสวน ปลูกเป็นสวน
นั่น เห็นไหมคะ คนจะรวยช่วยไม่ได้จริงๆ นะคะ ก็ถ้า FC เห็นก็จองไว้นะคะ โทรมาทักทายป้าคำใสนะคะ ป้าคำใสขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ อนาคตป้าคำใสก็คงจะขายตั๊กแตน ไม่เลี้ยงหรอก มาซื้อที่นี่ไปขายเลย